ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายวิชา สังคมนะครับ ซึ่งจะอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์ วันนี้ก็มาถึงในหน่วยที่ 4 นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเรื่องของ การดำเนินกิจกรรม พิทักษ์ สิทธิและก็ผลประโยชน์ตามกฎหมายในฐานะที่เป็นผู้บริโภคนะครับ ซึ่ง ในฐานะที่เรา เป็นผู้บริโภคนะครับ เป็น ย่อมมีสิทธิ์อันชอบธรรมนะครับที่เราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยนะครับ สามารถกระทำได้ ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เมื่อ พบหรือว่าประสบ กับปัญหาในเรื่องของ ถูกละเมิดนะครับ ในเรื่องของการถูกละเมิด เราในฐานะผู้ถูกละเมิดก็สามารถ ไปร้องเรียน ยังหน่วยงานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับ เพื่อ ไปร้องเรียนทำไมครับไปร้องเรียนเพื่อให้ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายนะครับแล้วก็ เป็นการลงโทษหรือปราบปรามไม่ให้ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจนั้น มีการเอารัดเอาเปรียบ เราซึ่ง ที่อยู่ในฐานะผู้บริโภคนะครับซึ่งผู้บริโภคก็คือผู้ที่ ซื้อนะครับพูดง่ายๆว่าผู้ที่ซื้อของกินของใช้นั่นเองนะครับ ครับต่อไปครับ แนวทางการป้องกันสิทธิของผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคหรือว่าเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยเรามี หน้าที่ปฏิบัติตนเพื่อ ปกป้องและป้องกัน นะครับ ป้องกันสิทธิและก็ผลประโยชน์จาก การถูกเอารัดเอาเปรียบจาก ผู้ให้บริการหรือผู้ประกอบการ หรือผู้ประกอบธุรกิจนะครับซึ่งเราก็มีแนวทางในการปกป้อง3ประการนะครับประการแรกเลยครับเรา มีหน้าที่ เวลาเลือกซื้อเนี่ยเราควร เลือกซื้อ เลือกใช้บริการอย่างระมัดระวังนะครับ ระวังในการเลือกซื้อสินค้าอย่างเช่น ให้ความสำคัญในเรื่องของ ฉลากสินค้า และก็ คำโฆษณา สินค้าและก็บริการต่างๆนะครับ แล้วก็พยายามตรวจสอบ ว่าตรวจสอบฉลาก การค้าในภายในสินค้าว่า ระบุข้อความต่างๆไว้ครบถ้วนหรือไม่นะครับเช่นวันเดือนปีที่ผลิตวันเดือนปีที่หมดอายุหรือมี เครื่องหมายมก.หรืออย.หรือไม่นะครับ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ ต้องดูที่ฉลากนะครับฉลาก ดูที่ฉลากนะครับ ไม่ทราบนักเรียนเห็นหรือเปล่านะครับ เช่นนะครับก็จะ ดูที่ฉลากนะครับ ฉลากข้างขวด มันมีพร้อมนะครับมีอย.นะครับเห็นไหมครับ มีอย.มีฉลากข้างขวดมีต้องดูอย่างนี้นะครับ ประการต่อไปครับ เมื่อพบปัญหานะครับใช้สินค้าหรือ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เป็นของกินหรือของใช้นะครับเมื่อพบปัญหาแล้วเราต้องเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยถูกละเมิดสิทธิ์นะครับอย่างเช่นถ้านมกล่องนี้นะครับกินแล้วท้องเสียเนี่ยนะครับกินแล้วท้องเสียหรือมีอาการ แพ้นะครับเราต้องเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับเอาตัวอย่างนมไปให้เขา ตรวจสอบพิสูจน์แล้วก็เก็บตัวอย่างกล่องนมเอาไว้นะครับ เช่นนะครับเช่นเก็บใบเสร็จนะครับถ้ามีหลักฐานก็ใบเสร็จแผ่นพับฉลาก หรือว่าสิ่งสกปรกแปลกปลอม ที่มากับสินค้านะครับ ต่อไปครับเมื่อเราถูกละเมิดสิทธิ์นะครับ เมื่อเราถูกละเมิดสิทธิ์ ในเรื่องของ บริการหรือ ซื้อสินค้านะครับ เมื่อถูกละเมิดสิทธิ์เราก็มี สิทธิ์ ร้องเรียน นะครับตามสิทธิของตนที่ถูกละเมิดโดยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น หน่วยงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็ หน่วยงานคณะกรรมการ อาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ครับนักเรียนครับ จากปัญหาดังกล่าวนะครับ ปัญหาในเรื่องของการถูกละเมิดสิทธิ ประโยชน์ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับมันก็มีสาเหตุอยู่นะครับก็อย่างเช่น ในเรื่องของอาหารแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่หมดอายุนะครับ สองครับผลิตภัณฑ์มีคุณภาพต่ำนะครับสามครับ การซื้อผลิตภัณฑ์ที่ราคาแพง มากกว่าราคาจริงนะครับหรือว่าซื้อสินค้าและบริการในราคาที่สูงกว่าปกตินะครับ ประการสุดท้ายครับ การซื้อผลิตภัณฑ์หรือการได้รับบริการที่ไม่เป็นธรรมนะครับที่ไม่เป็นธรรม เช่นเลือกซื้อเลือกปฏิบัติ นะครับพ่อค้าเลือกซื้อเลือกปฏิบัติกับลูกค้าไม่เสมอภาคกันนะครับ ครับนักเรียนครับจากปัญหาดังกล่าวที่ครูกล่าวมาข้างต้นนะครับ เราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคหรือว่านักเรียนเองนะครับสามารถพิทักษ์สิทธิและประโยชน์ของตนเอง ได้ โดยไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยการกรอก แบบฟอร์ม ฟ้องร้องแล้วก็หรือว่าโทรไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพร้อมกับการเก็บหลักฐานที่ครูกล่าวมาข้างต้นเช่นใบเสร็จก็ดีรับสิ่งแปลกปลอมที่ ติดมากับอาหารก็ดีนะครับจะเป็นแผ่นพับก็ดีฉลากก็ดี นะครับเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีเรียกร้องค่าเสียหายแก่ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ เพื่อเป็นบทลงโทษไม่ให้ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจนะครับเอารัดเอาเปรียบ ผู้บริโภครายอื่นนะครับ ครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ ใน ครับก่อนที่จะลากันไปนะครับครูก็ขอสรุป เรื่องที่พูดมาข้างต้นนะครับในการคุ้มครองสิทธิของตนเองในฐานะผู้บริโภคนะครับ แนวทางการป้องกัน แนวทางการ ปกป้องสิทธิและ ประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับ ประการแรกเลยนะครับเราต้องระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้าโดยการอ่านฉลาก นะครับโดยการอ่านฉลากศึกษาฉลาก คำโฆษณา ที่ผลิตภัณฑ์นะครับให้ชัดเจนนะครับประการที่2ก็ต้องเก็บรักษาวัตถุพยานนะครับ ที่แสดงถึงการละเมิดสิทธิ์อย่างเช่นฉลาก ใบเสร็จนะครับวัตถุแปลกปลอมที่เป็นสิ่งสกปรกที่อยู่ในผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ เมื่อถึงเวลานะครับประการที่3เมื่อถึงเวลาถูกละเมิดสิทธิ์ดังที่ครูกล่าวมาข้างต้นนะครับก็สามารถ ร้องเรียนเรียกค่าเสียหายจาก ผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบธุรกิจเมื่อเราถูกบริโภคเมื่อเราถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับโดยการร้องเรียนเนี่ยฟ้องร้องไปยังหน่วยงาน3อย่างนะครับเมื่อกี้ก็ฟ้องร้องไปยังหน่วยงาน คณะกรรมการคุ้มครอง ผู้บริโภคนะครับแล้วก็คณะกรรมการ อาหารและยากระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ครับวันนี้นะครับสรุปให้ฟังแล้วนะครับก็ มีพระงาน1ชิ้นนะครับซึ่งก็จะอยู่ในหน้า67นะครับตาม ตารางปฏิทินที่ครูมอบให้ในรายวิชาในสาระเศรษฐศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับ ในหน้า 67 เมื่อกี้นะครับครูก็สรุปไปให้แล้วนะครับในช่วงท้ายนะครับและนอกจากนี้นะครับนอกจากหน้า 67 แล้วก็ยังขอฝากนะครับ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับซึ่งก็จะอยู่ในหน้า 68 แล้วก็ 69 นะครับ ครับนักเรียนครับ สำหรับ EP เนื้อหาต่อไปก็เราก็จะมาสู่ ในเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับซึ่งก็จะเป็นระบบเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ระหว่างประเทศนะครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ ให้นักเรียนมา ติดตามกันใน EP หน้านะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบใจนักเรียนเช่นเคยนะครับที่อุตส่าห์นะครับ รับชมคลิปวิดีโอ ที่ครู ตั้งใจทำให้นักเรียนได้รับความรู้นะครับ ต้องขอขอบใจนักเรียนนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ